พวกเจ้ามาทำไม มาวุ่นวายอะไรที่อยู่ของข้า
เป็นใครเป็นใครว่ามา ว่ามา
วิญญาณผู้ชายอะสำหรับหนูอะ
ไหนเป็นใครเป็นใครบอกสิเป็นใครครับ
ข้าคือเจ้าของที่เดิมที่นี่
ชื่อ
ถ้าอยากรู้ให้ล่างพาไป
แล้วปู่อยู่นี่นานยัง
อยู่มานานแล้ว
โอ้แล้ว
แล้วไม่ทำให้เขาดีขึ้นสักทีล่ะ
ปู่พาเดินทางลำบากซะแล้ว
ถึงจะทำให้มันดีขึ้นมันก็ไม่ดีขึ้น
อ้าวแล้วทำไมปู่ไม่ทำให้มันดีขึ้นน่ะ
มันก็ขัดแย้งกันในบ้านตลอดเวลา ในเรื่องที่ เบาะที่ทับสแกอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องที่บ้านสวนแก้วอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องภายในบ้านอีกเรื่องหนึ่ง
เอาแล้วผีในบ้านปู่เคลียร์ได้ไหมเนี่ย
ที่
ว่ามาก่อน เอาคุยให้รู้เรื่อง
แม่ม้าแม่นางไม้เขามาอยู่นานแล้ว
ผมอยากรู้
ตั้งแต่มันสร้างบ้าน
แล้วปู่ต้องการอะไรไหนปู่ว่ามาก่อนก่อนจะเดินไปไกลๆเนี่ย
ที่ปูมานี่ มา ถาม พวกเจ้าเจ้ามาทำไมมาเพื่ออะไรมาแก้ไขอะไร
เอามาช่วยร่างเขาเนี่ยแล้วปู่จะพาไปไหนเนี่ยไหนว่ามาก่อน
แก้ไขไปไปมาต้องให้ล่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนเป็นท้าวเวสก็แล้วก็แก้ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นพญานาคราชเปลี่ยนเป็นพญานาคีตั้งหลายอย่าง ก็ช่วยไม่ได้ก็เหมือนเดิม ทางนี้ ไอ้เจ้าดำเอ้ยปูดำออกมานี่ มาสื่อสารกับเจ้าที่เขามาเห็นผีหน่อยดิไม่ใช่อยู่แต่กุดอย่างเดียวไม่ออกมาเลย ไหนบอกจะดูแลบ้านทุกคนไงไม่เห็นออกมาดูแลเลย หลบอยู่แต่ในตำหนักไม่ออกอะไรมาเลย
ไปไหนไปไหนปู่ไปไหนไปไหน ไหนไปไหน
จารย์เต้เคลียร์ก่อน
ท้ายที่สุดบางสิ่งที่ได้แฝงร่างคุณจิวก็ยอมถอยออกไป ซึ่งบางสิ่งนี้เองที่มีส่วนทำให้คุณจิวมีอาการไม่ปกติ โดยเราจะมาหาคำตอบกันครับว่าบางสิ่งที่ว่านี้แท้จริงคืออะไร
คืออันเนี้ยที่เราหาสาเหตุกันตั้งแต่แรกว่า
อ่า
ทำไมมันถึงเพี้ยน
อ่า
ถูกปะคือบางที แรกๆอาจจะเข้า
อ่า
เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกจนมันอย่างเงี้ยเหมือนพี่เจเห็นผมอะ
อ่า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 
จิตมันแตก
จนสุดท้ายมัน พี่เจเห็นผมก็เป็น10 นิ้ว
อ่า
แต่จริงๆมันมีแค่นี้
แล้วทำไมสมมติถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงทำให้ร่างเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือณวันเนี้ย
อ่า
จนร่างผมเชื่อว่าร่างอาจจะ รู้สึกว่าวันเนี้ย เหมือนปู่เข้าแต่ปู่อาจจะไม่เข้า
อ่า อืม
ปู่อาจจะยืนอยู่ข้างหลังแต่ร่างไปแล้ว
ร่างไปก่อนร่างไปก่อนปู่
ไปก่อนปู่
แล้วที่ปู่ที่บอกว่าอยู่กับคุณนี่คือปู่อะไร เมื่อกี้เนี่ยที่มา
ร่างพ่อปู่นาคาผมมา
ใช่เหรอ
อ๋อใช่เหรออ้าวเอาแล้วเอาแล้วใครคุณเห็นอะไรคุณเฉลยรีบบอกเขาเร็ว
ไม่ใช่ปู่ดำเหรอ
ไม่ใช่ปู่ดำเหรอ
ใช่ปู่ดำผมก็เห็นพอมันมาเขามาเลย
ไม่เห็นตัวตน
ไม่เห็นมาเลย
เป็นแสง
ปุ๊บมาเลย
อ่าฮะ คุณรู้ไหมภาพเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะบอกเล่าอะไรฟังเมื่อกี้เนี่ยผมถือธูปหนึ่งอันนะเดินตามมานะผมไม่รู้ในไลฟ์สดเห็นหรือเปล่าผมถือธูปมาหนึ่งอันจุดมาแดงแป๋เลย ไม่มีความรู้สึกแม้แต่แอะเดียว เหมือนเอาธูปเปล่ามาจิ้มจริงๆอะผมแค่โดนอะไรจิ้มเนี่ยผมก็สะดุ้งแล้วนะไม่ต้องมี ไฟร้อนๆนะ
ปลายประสาทมันรับรู้
นี่ผมจิ้มไปปึ๊ก เหมือนไม่รู้สึกอะไรเดินต่อ มาดื้อๆ
นี่แหละพี่เป็นอย่างนี้แหละพี่เจผมต้องให้พี่เจมาช่วยคราวนี้แหละ
อ๋อในร่างก่อนนะเอาในร่างที่เขาเป็นนะตอนนี้นะคือมันมีการสวมเข้าสวมออกสวมเข้าสวมออก
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เออ
เหมือนถอดเข้าถอดปลั๊กเข้าเข้าออกงี้
จนแจ็คหลวมอ่ะ
อ่าฮะเพราะนั้นช็อตไปมากๆช็อตไปมากๆ เพี้ยน
เพี้ยน
อุ้ยระวังนะคุณ
อันนี้คือตอนที่สรุปกับพี่เจว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าณวันนี้อาการของพี่อ่ะคือมันเพี้ยน
แล้วเรารู้สึกเรา ชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เหรอหรือไม่ชอบหรือมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับ
มันคือว่าผมไม่ชอบแต่คือว่ามันที่อาจารย์ผมก็บอกว่า เขามาแต่เองต้องมาอยู่กับเขาเองต้องให้เขามาอาศัยร่างอยู่ ไม่งั้นเองเพี้ยนไปเลย
นี่ไงอาจารย์ก็บอก
นั่นแหละ
ก็คือ ตอนนี้ที่อาศัยร่างคุณจิวอยู่เพราะว่าป้องกันว่าเราจะเพี้ยน
ใช่ฮะ
ถูกไหมคุณเห็นอะไรเมื่อกี้เนี่ยคุณเห็นเป็นปู่อะไร คุณเห็นอะไรอยู่กับเขา
ก็เห็นเป็นงูดำหนูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปู่ดำหรือเปล่า คือหนูไม่ได้เห็นเป็นพญานาคาใช่แต่หนูรู้สึกว่าเป็นงูดำ
แต่คุณก็ไม่รู้จักปู่ดำ เอาสิ่งที่คุณเห็นก่อนคุณไม่ต้องเรียกว่าเป็นอะไรก็ได้คุณเห็นลักษณะเป็นยังไง
เออเออเออ ก็เป็นเหมือนงูดำ
เป็นเหมือนงูดำ แล้วไงต่อ
แวบหนึ่งแล้วมันก็แวบเดียวแค่นั้นแล้วนอกนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยเขากำลังจะบอกอะไร
เออ ทั้งหมดในบ้านน่ะ แค่หันหน้าเข้าคุยกัน
เอาเรื่องของบ้านก่อนนะ
เอาเรื่องของบ้านก่อน
เรื่องของบ้านเปิดใจคุยกันกับพ่อ เปิดใจคุยกันว่าจะทำอะไรยังไง คุยด้วย
เหตุและผล
ใจ คุยด้วยใจ
อย่าคุยด้วยอารมณ์
อย่าใช้อารมณ์ อันนี้เรื่องของบ้านก่อนนะ
จะขาย ก็ขาย
จะขายก็ขาย
จะไม่ขายก็ไม่ขายอย่ามัวทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์เรื้อรัง
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขายหรือไม่ขายถูกกว่ากัน เป็นทางที่ถูก
อันนี้ของหนูเองเขาไม่ได้บอก เราต้องชั่งเอาเองอะ
ช่างเอาเอง
ระหว่างผลดีกับผลเสียจะเอากระดาษมาเขียนแล้วก็ได้ผลดีมีข้อผลเสียมีข้อ
ทำได้ไหม
แล้วอะไรมากกว่าค่อยเอาอันนั้น
ทำได้ไหมตรงนี้
บางทีมันก็
ยาก จารย์เต้คิดว่าไง
ต้องทำ
ต้องทำคือ ต้องคุย
ก็ต้องคุยไม่คุยไม่ได้เพราะว่า ในข้อเหล่านี้มันมีอย่างที่บอกครับว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องในอดีต
ครับ
ของในแต่ละบ้าน ถามว่าสิ่งที่พี่เกิดขึ้นมันเป็นองค์ธรรมที่เรียกว่าปปัญจธรรม ตัณหา มานะทิฏฐิ อยากได้ของนู่นนี่นั่น อยากรวยอยากมีตัณหามาละ
ครับ
พอตัณหาเกิด มานะถือตนสำคัญตนว่าเหนือกว่า
อ่าฮะ
กูบริหารงาน กูสร้างงานกูนู่นนี่นั่น
ครับ
ทิฏฐิก็ ยึดมั่นถือมั่นเลย เพราะฉะนั้น3อย่างเนี้ยมันเป็นข้อที่ทำให้เสื่อม ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามมันก็ทำให้เสื่อมหมด นั่นน่ะต้องไงก็ต้องคุย
ยังไงก็ต้องคุยอาจารย์เต้บอกงี้คุณออฟบอกงี้สิ่งหนึ่งคุณก็น่าจะรู้แล้วว่าคุณจิวอาจจะต้องคุยกับคุณพ่อซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็ยืนฟังอยู่ด้วยเหมือนกันคุณพ่อก็น่าจะต้องรู้ว่าควรจะคุยกับคุณจิวหันหน้าเข้าหากันเป็นผม ถ้าคุณจิวจะไม่ขายตรงนี้คุณจิวจะทำธุรกิจอะไร
วาดแผนให้ชัดเจนเลย
เขียนแผนให้ชัดเจนพ่อ ผมจะทำอย่างเงี้ย ผมจะหาเงินได้จากตรงนี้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 พ่อให้เวลาผมเท่านี้ ถ้าไม่ได้
ผลกำไรมันจะเป็นยอดนี้
ผมก็จะยอมพ่อ
ก็คุยกันด้วยนะ
อันนี้ในมุมของผมนะ อันนี้คุณจิวลองไปหาแผนลองไปคุยกับพ่อดู
เพราะมันต้องคุยแฟนด้วยผมด้วย
นั่นแหละ
พ่อด้วยแม่ด้วย
ต้องคุยกันต้องคุย
เอาแผนมาคุยกันไม่คุยปากเปล่าคราวนี้เรื่องของดวงวิญญาณแก้ไงอาจารย์เต้
ก็ถ้ามาในมุมนี้เลยเนี่ย ก็ต้องนิมนต์พระเคลียร์
เคลียร์
ต้นไม้เคลียร์ให้โล่ง แล้วก็กำหนดสายสิญจน์ล้อมเขต
อ่าฮะ
ศาลพระภูมิ ที่มีอยู่ ผมไม่รู้แหละถ้าจะไหว้บูชาก็ต้องบอกกล่าวกันให้ชัดเจน ศาลพ่อปู่ที่เราตั้ง ก็ต้องบอกกล่าวบูชาให้สะอาดชัดเจนแม้แต่ในห้องพระของเรา
ครับ
ต้องสะอาดคราวนี้ต่อมายึดถือทำสัญญากันเลย MOU กันเลย กับท่านพ่อปู่เลยบอกว่า
มานี่นะมาที่นี่เลย
มาที่นี่เลยเราบอกเลย ที่บ้านเราพ่อเราพี่ชายเราเขากลัวเรื่องบริวารของท่าน เพราะฉะนั้นขอ ว่าถ้ามีบริวารมาอย่าให้เข้ามาในบ้าน
อืม
หรือถ้าจะเข้ามาก็อย่าให้ได้เห็นกัน
อืม
ไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิดเป็นบาปกันอีก
อืม
เพราะพ่อเราเขาก็ไม่เอาไว้
อืม
อันเนี้ยก็ต้องคุยกัน
อืม
ท่านก็จะได้ไปบอกลูกน้องบริวารว่าเฮ้ยมึงอย่าเข้าไปเขาเข้าไปมันทำร้ายไม่งั้นก็เกิดเป็นเวรเป็นกรรมต่อ
อืม อืม
คราวนี้มันก็กลายเป็นพื้นที่ที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งเละลงเละลงอันเนี้ยก็ต้องระวัง
อืม ครับ
จริงๆอ่ะบ้านเนี้ยควรมีพลังงานหนึ่งอยู่แต่ไม่มีนั่นก็คือของเสด็จเตี่ย
อืม อืม
คือกรมหลวงชุมพรแต่หนูยังไม่เห็นในบ้านหลังนี้
อ่า อ่าฮะ
หนูก็เลยคิดว่า ถ้ามันเป็นสัญญาณที่บอกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ควรหามาไว้ก็ไม่เสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ย
บูชา อืมไม่ยังไม่ต้องเอาองค์ใหญ่ๆหรอก
ใช่เป็นภาพหรือเป็นคาถาอะไรอย่างงี้ก็ได้
เป็นภาพมีไหม
รูปอยู่
ค่ะ
มีรูปอยู่
มีรูปอยู่ที่ผมชี้พี่ได้ดู
แต่ต้อง
โอเค
นั่นแหละ
บูชานะ
บูชานะ
ไม่ใช่แบบมีรูปแปะแล้วจบไม่ใช่
อ่า อ่าฮะ
คือต้องบูชาท่านอะค่ะ
อืมเสร็จแล้วก็คือ
แล้วหลายๆอย่างมันจะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลี่ออกไป
ดวงวิญญาณเคลียร์ยังไงในทางคุณออฟ
ถ้ามีเสด็จเตี่ยท่านเสด็จเตี่ยประทับปุ๊บเรียบร้อยหมด
อ่าเหรอแล้วต้อง
ก่อนประทับต้องให้ชัดเจนเดี๋ยวพี่คิดว่าเข้าทรง
อ๋อประทับ
ไม่ได้เข้าทรงนะไม่ได้เข้าทรงนะ
ไปถึงพลังงานประทับที่บ้าน พลังงานประทับที่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอันนี้ในเรื่องของดวงวิญญาณและคราวนี้ป้องกัน ไม่ให้ เขาเนี่ย เกิดอาการชักปลั๊กเข้าออกเข้าออกเนี่ย ทำไง
เรียกสติ
สตินะ อยากเข้าไหม ถามส่วนตัวก่อนอยากเข้าไหม
ไม่อยากเข้าครับ
อยากมีร่างอยู่ๆเป็นอะไรแบบนี้ไหม
ทั้ง ก็บอกว่า
ไม่อยาก
อ่า
ไม่อยากเข้าทั้งที่บ้านและที่อื่นด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ก็คือว่า ผมบอกกับปู่ว่าผมขอลงเฉพาะงาน
ไม่ ในมุมผมนะ
อืม
บอกปู อย่าเลย
อืม
ให้ผมไปลงเฉพาะงานที่นู่น
เรารัก เรา รักกันดีกว่า
อืม
รักเคารพกันในใจ
อืมอันนี้แล้วแต่เขาจะตัดสินใจ
ที่ ใช่
อืม
เพราะทางนู้นคือว่าที่ผมไปคือว่าวัดพุไปทางวัดไทยหาด
อืม
จะมีตำหนักหัวปู่นาคาพรหมมา
ครับ
ผมจะไปลงที่นู่นทุกปีทุกปีทุกปี
อืมอืม อืมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเขาก็สามารถทำในกลุ่มเฉพาะกลุ่มของเขาได้
เป็นศรัทธาความเชื่อของศรัทธา
เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ก็แค่ไม่ต้องไป
อย่าให้มันมา
เก็บเงินใครไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้นก็ถือว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอ
กระทบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณจิวแต่ถ้าสมมุติว่าการลงแบบนี้แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย
ทางเจ้าภาพ
มันเหนื่อยมันล้า
ฉันเหนื่อยว่าหรือฉันเริ่มโอ้เพี้ยนไปทุกวันแล้ว
อืม
นั่นก็ความบาป
ก็ต้องมีสติและคิดด้วยนะว่าเอ้ยเราควรจะต้อง ไปทำหน้าที่นั้นอยู่อีกหรออันนี้ก็ต้องลองคิดดูแล้วกันนะคราวนี้ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะป้องกันหาพระมา
ใช่
ในพื้นที่ทำอะไรได้บ้าง
ก็ ในมุมผมอ่ะ
อืม
ข้อแรกเลยก็คือหนึ่งทำบุญบ้านแต่ทำบุญบ้านในที่เนี้ย
อืม อืม
ไม่ต้องไปสวดในบ้านละ ก็ตั้งเต็นท์ใต้ต้นไม้ไอ้ที่ฟ้าผ่านั่นแหละ
ที่ฟ้าผ่าแต่อย่าทำตอนฝนตก
เดี๋ยวจะผ่าอีกรอบ
เดี๋ยวมาอีกรอบ <laughs>
เออ ก็ตั้งเลย
อืม
นิมนต์พระมาถวายสังฆทานนู่นนี่นั่น
ครับ
คราวนี้ก็เจริญพุทธมนต์ก็ พรมทุกบ้านทุกห้องทุกตำแหน่ง
อืม
ส่วนสายสิญจน์ก็ไม่ได้ซื้ออันเล็กๆซื้อเป็นสายสิญจน์แบบได้ใจอ่ะ
ครับ
อันใหญ่ๆ
อืม
ขึงเลยกำหนดเขตเลย
อ่าฮะ ครับเปลี่ยนในเรื่องของชัยภูมิ
ใช่
ถ้าสมมุติเรายังนอนอยู่ตรงนั้นพังไหม
ทาง
เดี๋ยวตรงนี้คืออาจารย์เต้บอกวิธีแก้ไว้แล้วในโชคดีมีชัยภูมิ
บอกวิธีแก้ไปแล้ว ใช่
นะอันนั้นลองไปแก้ดูถ้าทำได้อยากให้ทำในส่วนของไม่ว่าจะเป็นพ่อพี่ชาย
หลาน
หลานหรือตัวเราอันเนี้ยพอทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วน่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นครับจะค่อยๆดีขึ้นต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าแต่ก็อย่างที่บอกอยู่กันในแบบครอบครัวใหญ่
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่จะขยับปรับอะไรอ่ะบางคนอาจจะไม่ชอบ
ครับ อืม
บางคนชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นอันไหนที่ปรับได้
อืม
ก็ปรับค่อยๆบอก
อือฮึ
เดี๋ยวพอทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างก็ทุกคนก็จะเข้าใจแล้วก็โอเคทำไป
ครับผม
เออ
คิดเอาง่ายๆ ไปรับขันมาแล้วขันอยู่กับตัวเองไม่ต้องไปรับแล้ว
ฮะ
ทำอีกขันเนี่ย
ทำขันธ์ห้าให้มันบริสุทธิ์ดี
ให้บริสุทธิ์ดีกว่า
ฮะ
พร้อม
แล้วก็
ขันจริงๆก็คือขันของพี่อ่ะ
ถูกต้อง
ฮะ
เนาะ ตั้งสติดีๆทุกครั้งที่จะ มีใครมาลงตั้งดีๆ อยู่กับตัวเองและตั้งอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่เฉยๆเราอยู่ได้เราเลือกได้
เลือกเราเลือกได้
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีหนทางไปคุยกับพ่อแบบมีสติ ทุกอย่างผมว่ามันจะดีขึ้น นะมีอะไรสงสัยไหม
ไม่ครับ
เคลียร์นะ
ฮะ
เคลียร์นะ อ่ะวันนี้เนาะคุณก็น่าจะเห็นเรื่องครอบครัว ต่างๆนานาในวันวันหนึ่งที่คุณเคยอยู่กันแบบมีความสุข พอคนที่กล่าวใจหรือประสานใจหายไปแค่คนเดียว ดูสิเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่กันเนี่ย3คนเนี่ย ครอบครัวเนี่ย ผมว่านะ ลองค่อยๆปรับและหันหน้าเข้ามาคุยกันไม่ใช่แบบจ้องแต่จะแบบ
ฮึมฮึมฮึม
เพราะฉะนั้นนะเมื่อไหร่ที่คุณมี story ว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นแบบเนี้ยคุณลองลบ story นี้ทิ้งไม่เป็นไรเอาใหม่เริ่มใหม่กลับไปจำตอนที่ความทรงจำดีๆตอนที่เขายังเด็กตอนที่เรายังมีความสุขร่วมกันแล้วก็หันหน้าเข้าไปคุยกัน
สมัยที่ยังอบอุ่น
ใช่
สติ จะทำให้เรามีปัญญาพอเรามีปัญญาเรารู้ว่าเราจะไปบัตรตัวยังไงกับครอบครัวเพราะฉะนั้น
ใช่
ตั้งสติกันให้ดีอ่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet Dell Technology Hello Solar ไทยประกันชีวิต
เอศักดาคมเขาค้อวันวารีสอร์ท2511บังกี้เดเล็กอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ